ตอนรับดิวดีเดือนสิบเอ็ดเติมหนึ่งเพชรรับเด็ดตัวใหม่ ผู้รอดชีวิตคนใหม่ออโท ผู้ที่มีชีวิตรอดเป็นคนสุดท้ายเท่านั้นที่จะได้ออโทไปครอบครองสวัสดีครับผมคือหิวเรนเจอร์ วันนี้ผมก็มาทำกิจกรรมแจกตัวละครใหม่ในโหมดกงเดือดสร้างแบบโซโล่ ของ drop แบบ hardcore เลือดห้าร้อยความเร็วเคลื่อนที่ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็กระโดดสูงถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ และผมใช้เล่นได้เฉพาะในโทรศัพท์เท่านั้น ผมก็ได้แต่รอให้คนในห้องเต็ม ถ้าคนในห้องเต็มเมื่อไหร่ผมจะกดเมื่อนั้น แล้วเรามาลุ้นกันว่าใครจะเป็นผู้โชคดีได้รับตัวละครใหม่จากหิวเรนเจอร์กันนะครับ โอ้โห ตอนนี้ก็ครบ สิบสอง คนแล้ว เรากดกันเลย คนแรกชื่อวินวิน คนที่สองบาวัน โอ้โห คนดังมาเล่นกิจกรรมห้องผมด้วยนะครับ คนที่สาม ซี เค อุตะ เอฟ เอฟ คนที่สี่ยี่สิบตุ๊กตุ๊กมันครับครับ โอ้โห ชื่อมันอะไรวะเนี่ย คนที่ห้า ดับเบิลยู อาร์ คนโสด คนที่หก เอ็น ที สเลเล่ คนที่เจ็ดฟาฮัด คนที่แปดเรารักแกสีพันห้า คนที่เก้า จี เซเว่น RUOK โอ้โห RUOK ก็มาครับผม คนที่สิบทองรอ ซี หนึ่งหนึ่งสาม พี คนที่สิบเอ็ดพีลิน เอ็กซ์ เอ็ม คนที่สิบสอง MNJTV พี่เนม โอ้โห คนดังมาลุ้นกิจกรรมหนึ่งเพชรรับตัวละครกับผมด้วยนะครับผม วินวิน วินวินลงบริเวณเขตพ็อปปูนะครับผม บาวันลงบริเวณเขตบิมาซากิ ซี เค อุตะก็ลงบริเวณเขตบิมาซากินะ โอ้โห เดือดแน่นอน เอาจัดมีสองคนลงบริเวณใกล้ๆกันนะ แล้วยี่สิบก็ลงบริเวณบิมาซากิด้วยนะ โอ้โห สามคนแล้วเดือดแน่นอนครับตรงนี้ เอาแล้ว ดับเบิลยู อาร์ คนโสดก็ลงบริเวณบิมาซากิด้วยนะ แล้วยี่สิบกับ วี อาร์ คนโสดเจอกันนะนะครับผม วี อาร์ บ้าอะไรก็คือ ดับเบิลยู อาร์ แล้วได้ปืนมา วี อาร์ ยิงไป โดนสวนมา เลือดเหลือหกสิบสอง ชก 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 ไม่โดนวิ่งหนีดีกว่านะ โอ้โห แล้วมีถึงสามคนวันนี้ แล้วเลือดเหลือแปด วี อาร์ คนโสดจะรอดไหม ดับเบิลยู อาร์ คนโสดตายห่าครับ โดนบาวันยิง โอ้โห แล้วก็คนสุดท้ายบาวันหนึ่งคิว บาวันวิ่ง แล้วเจอครับยิงไป โอ้โห หัวหนึ่งเม็ดบาวันเอาจัดนะครับผม เจ้าพ่อยิงหัว บาวันยิงไปอีกหนึ่งเม็ด เรียบร้อยหัวแตกไปสิครับ ยี่สิบ เหลือแปดคนสุดท้าย บาวันสองคิว เอ็น ที เซเลอร์ บริเวณคาตู เรารักแกนะสี่พันห้า ฟาร์มเลื่อยเปื่อย ท้องหล่อเฮ้ย ท้องหล่อเจอคนกระโดด ท้องหล่อกระโดด ท้องหล่อกระโดด ทองหล่อกระโดดไป ทองหล่อกระโดดไปหาอ้าวทำไมเขาไม่ยิงกัน ทำไมเขาไม่ยิงกันทองหล่อเจอปืน ทองหล่อเจอปืนทองหล่อยิงไหม ทองหล่อยิงไหม อ้าวแล้วไอ้เสื้อดำ ไม่สิเขาเสื้ออะไรเนี่ยเขากางเกงแดงทองหล่อยืนเอ๋อ ทองหล่อยืนเอ๋อทองหล่อยืนเอ๋อครับจังหวะนี้โอ้โหอะไรกันครับเนี่ย ทองหล่อทองหล่อกับวินวิน เขามาด้วยกันแน่เลยครับยกเขาเป็นคู่สามีภรรยา แล้วมาดูจังหวะนี้บาวันบาวันวิ่งไล่ใครมาเนี่ยบาวันยิงเรียกมามายิงกับพี่ไอ้น้อง บาวันเห็นแล้วยิงยิงไม่โดนสักเม็ดโดนไปหนึ่งเม็ดสิบเก้า บาวันวิ่งตามไปโอ้โหแล้วข้างหน้าก็มีประเด็นบาวันยิงบาวันยิง บาวันจะจ้องจ้องบาวันยิงหัวไปอีกหนึ่งตัวครับโอ้โหบาวันสองหัวไปแล้วจังหวะนี้ หลับอย่างต้นไม้บาวันบอกว่าแกไม่รอดแน่อยู่หลังต้นไม้โอ้โหโดนหัวไปเม็ดหนึ่งบาวันวิ่งใส่แล้วต้องยิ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 งตัวแตกอีกครับบาวันสี่คิวบาวันโอ้โหบอกไปพักเลยบาวันมีคนเข้ามาหาบาวันอีกแล้ว บาวันพันยาไปหนึ่งกล่อง บาวันพันยาไปสองกล่อง บาวันพันยาไปสามกล่องโอ้ทำไมเลือดมันยังไม่เต็มโอ้โหเลือดห้าร้อยมันไม่เต็มง่ายหรอกบาวันยิงสวนไปบาวันยิงสวนไปตั้งไอ้วอบาวันยิงไอ้วอขู่ไปวิ่งวิ่งบาวันวิ่งหนี บาวันวิ่งบอกผมขอเข้าบ้านก่อนครับบาวันพันยาไปอีกหนึ่งทีบาวันยิงบ้านไปอีกหนึ่งทีบาวันยิงขู่ไปอีกหนึ่งที แล้วเอ็นทีเสลอยิงกับใครก็ไม่รู้ครับโอ้โหอยู่กลางถนนเอ็นทีเสลอยิงโดนไปแปด ยิงกับเรารักแกนะสิบห้าพันยาไปหนึ่งกล่องเลือดไม่เต็มส่วนปืนจิ้วยิงมาสวนไปด้วยซองยาวปืนจิ้วยิงมาจิ้วสวนกลับโอ้โหโดนไอ้วอนิดนึงตั้งไอ้วอมา หยิบระเบิดขึ้นมา เอาระเบิดไปกินหน่อยไอ้เสลอโอ้โหเสลอวิ่งมา สวนด้วยซองยาวสองเม็ดโดนไปหนึ่งเม็ด ชักแม็กซองยาว สวนไปด้วยซองยาวโอ้โหสวนสองยาวสวนกลับมาสวนสองทุย สวนซองยาวกลับไปโดนไอ้วอเต็มๆครับชักแม็กก่อน เอ็นทีเสลอวิ่งมาสวนซองยาวใส่ไอ้วอ แล้วโดนปืนจิ้วๆยิงมาซองยาวสวนจิ้วๆมาซองยาวสวนโดนปืนจิ้วๆยิงแตกไปสิครับ เอ็นทีเสลอ หนึ่งคิว แล้วเหลือสี่คนสุดท้ายโอ้โหทองหล่อกับวินวินคู่สามีภรรยาคู่นี้ เรียกง่ายๆคู่ผัวเมีย โอ้โหวิ่งไล่คิวเลยครับตอนนี้ แล้วเหมือนจะเห็นนะครับทองหล่อ ทองหล่อยิงไปวินวินยืนดู ทองหล่อยิงไปวินวินยืนดู เอ็นดีเสลอเป็นคนที่โดนคู่สามีภรรยายิงนะทองหล่อยิงไป วินวินยืนดู แล้วทองหล่อโอ้ทองหล่อโดนยิงมาจากใครไม่รู้ครับทองหล่อเอาจัดตอนนี้ทองหล่อทองหล่อยิง ยิงไอวอลกูไปทองหล่อยิง ทองหล่อยิงเรียบร้อย MNJTV โดน เอ็น ที เสลอยิงแตกไปหนึ่งครับเหลือสามคนสุดท้าย ทองหล่อกับวินวินคู่สามีภรรยา ลุม เอ็น ที เสลอครับตอนนี้ เอ็น ที เสลอพันยาไปก่อน แล้วโอ้โหโดนลุมมาตั้งไอวอลวิ่งหนี ส่วนไปด้วยทองยาวสองเม็ดสามเม็ดโดนไปหนึ่งเม็ดสองสองเม็ดสามเม็ดสี่เม็ดตุ้ยตุ้ยตุ้ยโอ้โหมันเกินภาคไม่ตกแล้วครับตอนนี้ตั้งไอวอลปิดไปก่อน โอ้ คู่สามีภรรยานี่ก็เอ้าคู่สามีภรรยายิงกันเองครับโอ้โหทองหล่อยิงวินวินครับ โอ้โหวินวินบอกยิงผมทำไมครับเมียจ๋าโอ้โหแล้วโดนเอ็นทีเสลอยิงมา เอ็นทีเสลอบอกสอมลุงหนึ่งผมก็ไม่กลัวครับ วี เอส เอส ติดพิษยิงไปโอ้โหแล้วต้นไม้เล็กขนาดนี้อยู่กันสองคนอยู่ไม่ได้แล้วทีเสลอไม่กลัวครับวิ่งใส่สองคนวินวินยิงสวนกันไปแล้วทีเสลอเจอทองหล่อ ยิงจิ้วจิ้วใส่ทองหล่อโอ้โหทองหล่อต้องหลบเข้าไปอยู่ในห้องน้ำเล็กแล้วครับ แล้วโอ้โหทองหล่อวิ่งออกวงตายห่าไปสิครับเหลือสองคนเอ็นทีเสลอกับวินวิน วินวินวิ่งไปหลังต้นไม้ เดสเลอร์วิ่งตามไป เอ็นทีเสลอตั้งไอ้วอลวินวินเห็นเอ็นทีเสลอเอ็นทีเสลอโดนยิงโอ้โหเม็ดหนึ่งไม่เจ็บ วินวินโดนยิงสวนกลับมาสองเม็ดโอ้วินวินยิงต้นไม้ขู่ไปเสียเม็ด เอ็นทีเสลอเข้ามาวินวินยิงขู่ต้นไม้ไปสองเม็ด เอ็นทีเสลอยิงปืนจิ้วจิ้วใส่ เอ็นทีเสลอยิงต้นไม้ไปหนึ่งเม็ด ตั้งไอ้วอลยิงโดนไปสองเม็ดสามเม็ดสี่เม็ดโอ้โหโดนแค่เม็ดเดียวเอ็นทีเสลอยิง ยิงขู่ไปหนึ่งเม็ดสองเม็ดสามเม็ด เรียบร้อยเอ็นทีเสลอสังหารวินวินนะครับผู้ชนะของเราก็คือเอ็นทีเสลอ ยินดีกับเอ็นทีเสลอด้วยนะครับผมได้รับตัวละครใหม่จากหิวเรนเจอร์ไปครับผม สำหรับใครที่ดูแล้วชอบอกชอบใจ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้หิวเรนเจอร์ด้วยนะครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ